สวัสดีค่ะ วันนี้เยลิซ่าก็จะพามากินข้าวนะคะเอ่ออาหารของเยลิซ่าวันนี้ก็คือ เอ่อ ลาบไก่นะคะเอ่อลาบไก่งวงค่ะ เยลิซ่าก็ลองลาบไก่เอ่อไก่งวงดูนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้คือครั้งแรกนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะมากินกันเลยค่ะ ก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เยลิซ่าก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็เอ่อ เอ่อผักชีนะคะ ผักชีเยลิซ่าก็ที่เยลิซ่ารีวิวเอ่อแช่ตู้เย็นไว้นะคะเอ่อแช่ช่องฟิตอะค่ะ อันนี้ก็ เออครั้งแรกที่ทำก็รสชาติก็อร่อยค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ อันนี้คือลาบ ลาบไก่งวงนะคะ ลาบไก่งวง อันนี้จานใหญ่เลยนะคะ วันนี้เยลิซ่าก็ เออคือยังไงล่ะ คิดเมนูเอ่อ เอ่อ เยลิซ่าก็ไปที่เอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเยลิซ่าก็เห็นไก่งวงที่เขาบดไว้เยลิซ่าก็นึกเอ่อไอเดียที่แบบว่าอุ๊ยเอาไปลาบกินดีกว่า มั้งหรือว่าจะลองดูอะไรประมาณนี้ก็คือรสชาติดีทีเดียวค่ะเพื่อนๆลองลาบดูนะคะ อันนี้ก็คือ อร่อยมากค่ะเยลิซ่าชิมไปคำหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็มากินกันเลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะก็ลาบไก่งวงก็ เอ่อ ผักชีแล้วก็แตงกวาเอ่อแตงไม่ใช่แตงกวานะคะ แตงใหญ่เรานี่แหละ แล้วก็อันนี้ก็คือ ผักตวงกุ้งนะคะ อันนี้เขาก็เป็นดอก แล้วก็ข้าวเหนียวของเราที่ขาดไม่ได้ค่ะ ลาบต้องคู่กับข้าวเหนียวค่ะ กล่องข้าวสวยงามนะคะ อันนี้คือข้าวเหนียวสันปะตองนะคะ นุ่มค่ะ มากินกันเลยค่ะ วันนี้เยลิซ่าก็ นี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาแบบนี้ อร่อยค่ะ ยูซ่าก็ใช้มือเลยนะคะ กินข้าวเหนียวต้องใช้มือค่ะ วันนี้หิมะตกค่ะเพื่อนๆ ตื่นมาหิมะขาวไปหมดเลยค่ะ ผักชีค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนผักชีบ้านเราหรือเปล่านะคะ เข้ากันกับผักชีกับลาบไก่ ก็จะไม่เห็นข้าวยายลิซ่านะคะ เพราะว่า <laughs> อยู่ใต้คางยายลิซ่า ถ้าจ้ำอย่างนี้ถึงได้รสชาติค่ะเพื่อนๆ ผมยายลิซ่า และรสชาติเหมือนกินข้าวอยู่เมืองไทยบ้านเราค่ะ เอาเช็ดปากค่ะ ผักชีอร่อยค่ะหอม อืม ยังเหลืออีกเยอะค่ะเพื่อนๆยาริซ่าก็ จะอิ่มแล้วนะคะยาริซ่าก็จะขอลาไปก่อนนะทีเนี้ย เพราะว่า ข้าวยาริซ่าก็ ถ้ากินข้าวเหนียวทีไรยาริซ่าก็จะกินเยอะทุกทีนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะยาริซ่าก็ขอขอบพระคุณมากนะคะที่มากินลาบไก่งวงกับยาริซ่านะคะ ลองลาบดูนะคะอร่อยค่ะคือเขาจะไม่มีไขมันอร่อยมากค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่มาติดตามรับชมวิดีโอของยาริซ่า